ตัวเราเองได้เลยว่า อนาคตข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสสูงมาก นะ ลงนรกแล้วมันอยู่นาน นานขนาดไหนอีก พระองค์อุปมาขนาดนี้ว่า เกวียนเนี่ยบรรทุกเมล็ดงา มีอัตรายี่สิบขาลี ทุกหนึ่งแสนปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออกมาหนึ่งเมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุกหนึ่งแสนปีจนเมล็ดงาหมด ทั้งเล่มเกวียนที่มีอัตรายี่สิบขาลี นี่คืออายุของนรกที่ตื้นที่สุด ลึกลงไปก็ยี่สิบเท่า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 ไปเรื่อยๆ ดังนั้นการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเกิดขึ้นได้ยาก อาตมาจึงไม่อยากให้พวกเรานั้น ลงไปเที่ยวในภพที่ต่ำกว่ามนุษย์อีก นะ อยากให้ได้เป็นโสดาบันกันหรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน ก็ต้องรู้จักวิธีแก้กรรมหรือดับกรรม ก็เลยมานั่งอธิบายเรื่องกรรมว่ากรรมเป็นอย่างนี้ จิตหรือวิญญาณเป็นอย่างนี้เหมือนเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา แล้วเมล็ดพืชงอกมาด้วยยางในพืชความสดของพืช ต้นพืชก็จะเป็นไปตามผืนนานั้นอันเป็นผืนนาดีปานกลางหรือนาเลวก็ตาม พระองค์จึงบอกถ้าอกุศลเกิดขึ้นในใจของโยมแล้ว ต้องทำอย่างไร รีบทิ้งให้ไวที่สุด เปรียบเหมือนบุรุษ มีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้า หรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ บุรุษนั้นต้องทำยังไง เขาจะต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะคือความเพียร อุตสาหะคือความพยายาม อุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับ สติสัมปชัญญะสัมปชัญญะ เพื่อจะละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน เห็นไหม ต้องรีบละเพราะนั่นคือการเกิดในภพใหม่ของเราแล้ว และเราจะเริ่มเข้าใจว่าภพใหม่ของเรานั้นเกิดอยู่ตลอดเวลาแม้นั่งอยู่ขณะนี้ก็ตาม <coughs> คนส่วนใหญ่จะไปคิดว่าภพใหม่นั้นต้องร่างกายตาย แล้วไปได้ร่างกายใหม่ ก็ถูกแต่ถูกไม่หมด เพราะภพคือสถานที่เกิดของจิตหรือวิญญาณ ซึ่งวิญญาณนั้นไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุ รูปเวทนาสัญญาสังขาร โยมนั่งอยู่เนี่ยร่างกายก้อนกายมหาภูตธาตุสี่ที่นั่งอยู่นี่เรียกว่ารูป แต่ขณะที่นั่งอยู่นี่ก็เดี๋ยวคิดไปนั่นคิดไปนี่ การคิดนั้นคือภพ ในพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่า ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ภพเกิดตลอดเวลา จิตรับรู้อารมณ์นั้นเป็นภพ ถ้ารับรู้ต่อไปนานๆไม่ยอมปล่อยเรียกว่าชาติ หรือการเกิดหรือเมล็ดพืชงอกเป็นต้นแล้ว เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา ชื่อว่ามีกรรมหรือมีภพ เมล็ดพืชงอกขึ้นมาเรียกว่าเป็นชาติหรือการเกิด หรือการได้อัตภาพแล้ว นี่ให้เข้าใจอย่างนี้ นี่คือการเข้าใจกรรมอย่างถูกต้องตรงจริงๆตามสัจจะของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ แล้วจะพ้นได้อย่างไร พ้นได้ด้วยปัญญา ต้องรู้ว่า ไอ้ห้าธาตุนี้ทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ ตัวตนของเรา เนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโสหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา จะมีปัญญาอย่างนี้ได้เพราะเหตุอะไร เพราะเหตุแห่งการเห็นว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนจริง อนัตตาจะเห็นได้อย่างไรต้องสร้างเหตุอะไร พระองค์ตรัสว่าทุกเขอนัตตสัญญา การเห็นทุกขังการแตกสลาย เป็นเหตุให้เห็นอนัตตา โยมเห็นขันธ์ห้าดับดับดับเรื่อยๆโยมจะเข้าใจว่า ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาตัวตนของมันมีชั่วคราวไม่ได้มีถาวรมันดับไปได้การเห็นความดับจะมีได้อย่างไร จะมีได้เพราะการเห็นอนิจจังคือเสื่อม สิ่งใดที่เสื่อมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งนั้นจะต้องดับ ก้อนน้ำแข็งที่มันละลายอยู่ตลอด โยมจะเกิดปัญญาเห็นเลยว่ามันจะต้องหมดไปแน่นอนถูกต้องไหม นั่นแหละ อนิจเจทุกขสัญญาเห็นอนิจจังมากๆจะเข้าใจทุกขังการแตกสลาย ทุกเขอนัตตสัญญาเห็นทุกขังมากๆจะเข้าใจอนัตตา เห็นอนัตตามากๆจะเกิดปัญญาว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา อันเนี้ยหลุดพ้นจากกรรมสิ้นกรรมได้ ปฏิปทานี้พระองค์เรียกว่า อริยะ อัตถังคิกมัคนี้นั่นเอง คือกัมมะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยะคือประเสริฐ อัตถังคือแปด คิกมัคคือหนทาง หนทางแปดทางอันประเสริฐนี้นั่นเอง คือกัมมะ กรรม นิโรธแปลว่าดับคามินิปฏิปทา ปฏิปทาดับกรรมตรงๆนี่คำศัพท์ของพระศาสดาตรงมากนะ ไม่มีวิธีอื่น นะ มรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่ เป็นปฏิปทาให้เราสิ้นกรรมได้ อ่าวันนี้สบายแล้ว นะ กลับไปบ้านเนี่ยนอนตาหลับแน่นอนฉันรู้วิธีสิ้นกรรมแล้ว วันนี้หลังจากวันนี้ทุกคนจะไม่ไปวิ่งสะเดาะเคราะห์แน่นอนอาตมาเชื่อ เพราะว่าทำแล้วไม่ได้ผล เพราะพระพุทธเจ้ายืนยัน พระองค์เปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน แต่เอาเมล็ดทรายไปเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำเอามือคั้นเมล็ดทราย บุรุษคนนี้ไม่ได้น้ำมัน บุรุษอีกคนเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้น บุรุษคนนี้ต้องได้น้ำมัน ถึงจะทำความหวังก็ได้น้ำมัน ทำความไม่หวังก็ได้น้ำมัน ทำทั้งความหวังและความไม่หวังก็ได้น้ำมัน ทำความหวังก็หาไม่ได้ทำความไม่หวังก็หาไม่ได้ก็ยังได้น้ำมัน เพราะเขาสร้างเหตุถูกต้อง โยมอยากสิ้นกรรมอยากพ้นกรรมอยากหมดกรรม สร้างเหตุผิด ไปบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกต่อชะตาบูชาสิ่งของสารพัดอย่าง เสียเวลาเสียเงินทอง เสียทุกอย่าง แต่ไม่ได้ผล ตามความเห็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ความเห็นของใคร ถ้าความเห็นสมณพราหมณ์อื่นอาจจะบอกว่าได้ผลนั่นเรื่องของเขา แต่ถ้าโยมเป็นพุทธังสรณังคัจฉามิ โยมจะเชื่อพระพุทธเจ้าและโยมจะเชื่อว่าไม่ได้ผล นะ แต่ถ้าโยมวันนี้หลังจากวันนี้กลับไป ประพฤติมรรคมีองค์แปด กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริต หรือทั้งหมดรวมด้วยอานาปานสติ กายคตาสติสติปัฏฐานสี่ โยมพ้นกรรมได้หลุดพ้นได้